วันนี้ผมจะไม่พูดคำว่าโอเคนะครับ พูดโอเคปุ๊บปิดคลิปเลยนี่ครับผม อืมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว อืมใช่ผมมาเล่น skywar ก็ฝากทุกคน <laughs> ผมแม่งไม่เป็นธรรมชาติเลยว่ะทุกคน ปกติผมจะพูดคำว่าอันนั้นใช่ไหมเออแต่ผมพยายามจะไม่พูดนะฮะเหมือนมึงรีบอะรีบไปก็ได้หมดละน้อง <gasps> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เจอกับปีศาจปีศาจเอลิตี้สามศูนย์สามนะครับ เฮ้ยเกือบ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 พูดคำว่านั่นแล้วอืมแต่ผมจะไม่พูดเลยนะคือแบบผมจะไม่แกล้งพูดเพื่อให้แบบคลิปมันจบไวนะครับจะไม่พูดจนกว่าคลิปผมจะจบนะครับผมเอาละนี่ในคลิปเอ้ยได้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 ไอ้คำพูดใหม่ละเอาละนะทุกคนเฮ้ยผมขาดอะไรวะกางเกงเหรอรองเท้ามีแล้วแต่ไม่รู้นะครับว่าผมรองเท้าอะไรนะฮะเอาละดีละกางเกงดีกว่าไม่มีผมใช้คำว่าเอาละมันรู้สึกแปลกๆว่ะปกติผมไม่ได้พูดคำนี้ใช่ไหมอืมใช่ว้าวมีกล่องเยอะไปหมดเลยนะฮะตอนนี้คำพูดผมทุกคำต้องระวังไว้นะครับผมอ้าวมันอยู่แค่ตรงนี้เหรอโอเคใช่มันอยู่แค่ตรงนั้นนะฮะเราก็ต้องไปที่อื่นก่อนนะครับผมก่อนที่ผมจะตายโอ้เฮ้ยมีคำว่าโออย่างเดียวนะทุกคนยังไม่จบคลิปนะเกือบไปเกือบไปเอาละทุกคนเหลือสองคนแล้วนะฮะคุณตายซะเถอะชีวิตคุณไม่มีค่าหรอกเอาละได้เวลาตายของเจ้าแล้วรอดไหมทุกคนเฮ้ยรอดเป็นไปได้ไงมันรอดเป็นไปได้ไงทุกคนโอเคตาย